มั่นคงสุดๆ เชนแพร อวดโมเมนต์หวานพร้อมขอบคุณคำมั่นสัญญา อีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หวานและน่ารักมากๆสำหรับคู่รักของนักแสดงหนุ่ม เชนณัฐวัฒน์ เปล่งศิริวัฒน์กับภรรยาสาวแพรพิไลรัมภาสิริสุรีพัฒน์ที่ตอนนี้ทั้งตัดสินใจควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยหลังคบหาดูใจกันมาสี่ปี ล่าสุดหนุ่มเชนเผยโมเมนต์หวานไกภรรยาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่า I love you to the moon and back my wife เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชาแนเนบีดีทริปสองพันยี่สิบสาม ด้านสาวแพรเองก็ได้ โพสต์ภาพโมเมนต์พร้อมอวยพรวันเกิดให้ ระบุว่า เอช บี ดี คุณสา มีคำพูดไหนบอกรักได้กว่านี้ไหม เพราะรักแบบหลงไปแล้วเนี่ย ขอบคุณที่อยู่ข้างๆและดูแลกันนะคะ ขอบคุณในคำสัญญาว่าจะจับมือกันไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร แพรรักเชน เชนคือความสุขของแพรนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพรชาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพรชาเนกิว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจแปน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสองพันยี่สิบสาม